ยุวรี Channel ค่ะพี่น้องแม่ยุวรีสิพาพี่น้อง มาเบิ่งบอนสีแม่ยุวรี เข้ามาแล้วก็อย่าลืม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้แม่ยุวรีเนี่ยเด้อจ้าเพื่อแม่ยุวรีจะได้ทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอกำลังแรงใจด้วยนะคะ สวยบ่พี่น้องกำลังกัดสีฮกหลงค่ะ กำลังกัดสีสวยๆเลยใบใหญ่ กระถางเพิ่นหน่อยไป กระถางเล็กเกินไป จ้ะกำลังออกลูกเยอะแยะเลย แม่ยุจะได้ขยายแล้ว กระถางเพิ่นเล็กอยู่ ขยายออกไปอีก ตัวนั้นบ่ค่อยสวยปานใดเพราะว่าเพิ่นแก่แล้วแม่ยุก็จะได้เปลี่ยนกระถางคือกัน เราต้องขยันเปลี่ยนกระถางนะคะ เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถาง อันนี้ก็สวยสวย เห็นไหม อันนี้ก็ จะขยายพันธุ์ได้แล้วค่ะ ขยาย นี่ แม่ยุซื้อมาแต่ดนแล้ว350 บาท มันก็บ่ได้พุ่มใหญ่จั่งซี้เด้พี่น้องเอ้ย350 บาทเนี่ย ขยายพันธุ์ได้แล้ว เยอะเลย แม่ยุโล ซื้อมาต้นน้อยๆหนึ่งดอก ว่าแม่ยุรักสวยรักงามรักดอกไม้ชอบดอกไม้ นี่แม่ยุก็ได้มาสองต้น กำลังขยาย คือกัน แตกกิ่งแตกกอของแม่ยุ ดอกใหญ่ค่ะ สวย ไอ้เพิ่นฮ้องอิหยังก็ลืมชื่อ <laughs> เดี๋ยวทีหลังแม่ยุจะเขียนชื่อเพิ่นติดไว้จะได้บอกพี่น้องถูก ดอกกำลังงามเลยค่ะ เนี่ย เป็นบอนสี บอนสีพื้นบ้านก็มีแบบบ้านๆ ก็มีเยอะอยู่ มีกล้วยไม้ด้วย สวยไหม บอนไซมะพร้าว ยังบ่ตัดยังบ่แต่งเลย อยู่ค่าเฮ็ดแปลงไอ้ ดาวเรืองอยู่ ยังบ่ทันมีเวลา มาแต่งเพิ่น ไอ้ที่แต่งแล้วนะก็ต่างหาก อันนี้ยังบ่แต่ง เพราะไม่สวย จะได้แต่งให้เขาสวยๆค่ะ เนี่ย อันนี้เป็น ไอ้ ตาลค่ะ ต้นตาล แม่ยุว่าสิลองเฮ็ดบอนไซคือกัน ต้นตาลเล็กๆ อันนี้ก็ ต้นมะเขือ บ้านแม่ยุฮ้องมะอึก มะเอิก เขือขน ที่เขาเจ้าใส่ตำบักหุ่งนะพี่น้อง นี่มันเกิดขึ้นมาแล้วแม่ยุก็บ่ถอนหนี ก็เลยเอาทิ้งไว้ในเนี่ย ทิ้งไว้ กำลังลูกดกเลยค่ะ เว้าเทิงไทยเทิงลาวผสมกันโลด ชอบปลูกแต่ไม่รู้จักชื่อนะคะ นี่ค่ะ <laughs> บอนของแม่ยุอยู่ข้างล่างก็มีค่ะ อยู่ใต้อันฮ่มมัน มันมีเยอะแยะ มีขิง เดี๋ยวแม่ยุจะได้อันนี่ เฮ็ดนำสวนดาวเรืองซะก่อน เดี๋ยวแม่ยุค่อยมาตกแต่งเพิ่น พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ สวยๆ อันนั้นก็สิได้ย้ายคือกันพี่น้องเอ้ย กระถางน้อย เที่ยวพาพี่น้องมาเบิ่งกระถางน้อย จะได้ขยาย จะได้ย้ายที่ให้เพิ่น เฮ็ดที่ให้เพิ่นใหม่ เปลี่ยนกระถางใหม่ บ่ทันได้มีเวลาเปลี่ยน อันนี้ก็จะได้ตัดคือกันนี่ พี่น้องเบิ่งดูนี่ รากเพิ่นออก จะได้ตัดลงมาใส่ไว้ เดี๋ยวแม่ยุจะเปลี่ยนกระถางใหญ่กว่าเก่า เพราะว่าเพิ่นกำลังแตก เพิ่นกำลัง อันนี้ก็กำลังแตกหน่อ ตัวนี้ก็แตกหน่อเหมือนกันค่ะ สวยๆ เอาไว้ชม แม่ยุบ่เด็ด เอาไว้ชม เอาไว้เบิ่ง สำหรับคลิปนี้ mae yuwaree ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ mae yuwaree channel แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ